แหลมพี่น้อง มื้อนี้พามากินส้มตำไก่ย่าง มาครับ มากินนำกัน แซ่บๆ
เฮาคือบ่เห็นเส้นบักหุ่งโต
ไผ
บ่เห็นเส้นบักหุ่งที่ใส่กระปุ้น
บ่มี
บ่กี่เส้นนี่ก็ยุ้มนึง
บ่ขูดใส่เนาะนั่นบักหุ่ง
มันก็จืดเนาะ
ยังเส้นยาวๆ
ไม่ นางสั่งผิดหรือเปล่า
ตำป่าเขาก็มีแต่กระปุ้น
นี่เป็นตอนไหน
บ่ตำบาทมันบอกว่า มันมีกระปุ้นอยู่
ตำลาว
มันมีกระปุ้นอยู่นี่แล้ว มันตัวเอา
ตำ
ป่า
ไปเฮ็ดแทนไปจอนให้เขา แรงก็ฝากกับเขามากับยายเทียม มื้อเช้ามันเอามาให้หอยอยู่
อันนี้แกงหยัง หน่อไม้
เออ ทานแล้วจะกินบ่ บ่ ผู้นั้นก็บ่กิน ผู้นี้บ่กิน บ่แกง เชื่อว่า 30,000 ผ่าน โอ้ย ถูกขึ้นเทื่อละหมื่นแล้วไปรอบหน้าก็ 40,000
เจ้าของยังว่าสิสองดอกหมื่นสิได้บ่ ได้ขึ้นมา อาจจะสิได้บ่
ให้ยัง
เป็นมัน
เป๊ะ หาจะได้เบิ่งงาม เอาหยัง
แผ่นหนึ่งซื้อทางนะ งามของผู้ใด
ใครอยู่เมืองใด
ซื้อทางไปจะดีเลยไหม
เออ คนใหญ่
ไปไป
สุดทาง
ไปสุดทาง
ทางไม้นี่ไหม
อยู่ข้าหน่อยไปหอยกับตำเป๊ะเลย
ออกทางก็แม่นเลย
แถวนั้นก็มีแต่บ้านบกอะ
ต้นมันงามเลยแผ่นหนึ่ง
บ้านบกกับบ้านนั่นแล้ว
พ่อใหญ่ที่เพิ่นนั่งกลางแบบเพิ่นพาเมียเพิ่นไปใส่ปุ๋ยเห็นไหมเจ้า
มันหลายนะ ต้นมันแน่นกว่า ก็คือ บ่คือของหมู่เมฆต้นไหนมือหูแห้ง
มันจะ
ตกทางนอน
ล็อกแรงอะ มีแต่บ้านบกกับบ้านนั่นหลาย บ้านอยู่หม่องป้อมมัน เออ อยู่หม่องกรมป่าไม้
ซาเล้งบ่
ซุมพี่น้องอย่าปีดนะ
เอาบักนาวไปกินมื้อนั้นเก็บมาแต่เฮือนยายแม่อู้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเท่ากำปั้น คือไม่เห็นหยังเนาะบักนาว
คั้น อันใส่น้ำจักหน่อยก็กิน มันจึงแซ่บน่ะเนาะ ขมคออยู่คือหยัง ให้น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
แซ่บ
เอาเจ้าก็สิกินน้ำมะนาวได้เลยบ่เนาะผสมแล้วเนาะ
เฮ็ดคือตาเอี้ยไหมที่ว่าบีบใส่ขวดแล้วเอา
เออ
อ่านไหมใส่ตู้เย็นไว้ไหมเขาบีบใส่ไหม
ไปกินแบบไหน คันบ่ผสมน้ำนำน้อยหนึ่งบ่แม่นกินแต่มันเนาะ
บ่ต้องผสมน้ำก็ได้โซดาก็ได้
น้ำน้อยหนึ่งบัดนี้ก็น้ำเปล่าหน่อยหนึ่งเกลือหน่อยหนึ่งเกลือ
มันก็เก็บได้ไว้บ่โดนคือเก่า บีบแล้วใส่ขวด มันก็บูดคือกัน
กิน ซื่อๆนี่แหมเอาเฮ็ดกินเราบ่ได้เฮ็ดใส่
กะซั้นเราก็ซื้อเหล้ามาเฮ็ดเหล้าป๊อกเด้อนี่หมดไว้ เอาเจ้า เอาเหล้าซื้อมาเฮ็ดเหล้าป๊อกเบิ่ง บีบบักนาวใส่
เห็นพม่าเฮ็ดขายบ่ อยู่ร้าน น้ำขาย ขวดละ20 บาท
ไก่ก็ขายดีจนย่างนำก็บ่ทันเลย โอ้ลืมไปลืมหนังไก่เลย
ไอ้ ขายบ่ฮอดแลงบ่เทื่อ
มันนอนถมแต่น้ำลาย
บ่คมปากนะ ผมนี่ก็กินยาเนาะ
ไปเก็บบักขามเลย
สิไปไทย อ้าวนะ
เอาข้าวปุ้นบ่นี่
มาเป็นเกียง ซีนี่แกงมันจะไง ที่รถรอบัญชีป่ะ
แกบอกเนี่ยเหรอ ฮะ
ฮะ
ตั้งห้าสิบหก
โอมยอเฮ้ย แนวนี้แกงให้สัวเฮ้ย จังตัวนากับบ้านเตียวจ้ะจังซีเอ้ยกับบ้านซี คือมันสัวแต่ตอนจ้าเอง
แฟมานี่แฟ นี่มาหาแม่ทางพี่ มาพี่
เอาแต่มันขา แกกระรุก ก็แกเอาเมียว
ลงอีกแล้ว
โอ้ยยิ้มคือไก่
หืม
จนอันนี้ใหญ่ไปพอใดไป แล่นมากดอยู่น่ะ
คืออยู่เฮือนนะ ขนาดให้เขาเมื่อกี้เองเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวยางตามอยู่
วานเขาไปแต่ผีมันก็ปลูไปผีวานไปผีก็ปลูไปผีแลนเหยียบเขามุนเบิดบ่ได้กิน
จมน่ะ
แปลเลย
สอบแกล้งมาแน่พวกไอ้พวกแล่นๆนั่นบ่ได้กินหรอก วานไปพุ่นแน่วานมาทางพี่แน่มันแล่นลบไปลบมา
มันแล่นลบมันกระจอยแล้ว
เออมันแล่นพอแต่คำแล่นมาแต่แล่นคันพุ่นกินหมดบ่ได้กินนำเขา เหยียบตัดใต้เมื่อวานตัวหนึง ฟื้นเว้ย
มาพี่มาพี่
นกก้าวขาไปทางใดก็บ่ได้เว้ยมันแล่นวนขาอยู่เหยียบลังกรอบเลยแหล้ว
กันคอยแป้
เขี่ยออกทางไหนก็บ่เคลียร์เว้ย แล่นซื่อๆแค่แหนมาจิกขาติ
เมาบ่เปิดประตูนอนอยู่ มันจังได๋
บืดเรากินแล้ว
เมาตัวก็ได้ เขาจมเงินให้หัวเราะแห่ๆไปซื้อเหล้า อันยังขายไก่
ว่า
เออ ให้ไปซื้อขวดหน่อยสองขวด ได้เงินแล้วหัวแห่ๆไว้ร้านค้า
มากัด
ไป
เห็นมาได้ค่ะนะ
ฮะ
เห็นมาอีเบี้ย แต่พ่อใหญ่เพิ่นมานำเอาได้มื้อเช้านี่
พ่อใหญ่บ้านนั้นนะ
อืม มาจอดอยู่นี่
แต่สิอยู่ไสกันแหน่บ่อยเบี้ยเนาะ
คราวหนึ่งมันก็เห็น เราก็เดี๋ยวรถลงมาถามแม่แต่เราก็ไปเลย ว่าหลานไปโรงพยาบาล
ถึงมาไปกัน
หาพ่อทักบ่
มามาปลาปลาขึ้นมาหยัง
วันหยุดเพิ่นก็มา
มันก็วันหยุด
อืม
อยู่สามมื้อ
อยู่ฟาร์มนี่
3 มื้อนั้น เป็นเมื่อวานนั้น วันยังวันปิยะบ่
อีแตนมันก็งามอยู่ถ้ามันเฮ็ดโตเป็นแม่หญิง
เอ้าก็งามนะ
ไปหัดนมมันจนแบนหมดเลย
นมใหญ่คือแม่นั่น เสียดายนมไปหัดถิ่มเนาะพวก
อืม
หัดให้มันแบนเฮ็ดเพดออกทางข้างนมมันใหญ่มันก็หัดมันก็บ่เหี่ยวเนาะพวกเขานมน้อยเขาหัดเขาก็เหี่ยวแหละ อันนี้มันแบนลงซื่อๆ
หัดให้มันยุบ สิหัดให้มันยุบออก
ลูกยายเหลียงคือกันอีเน็ตน่ะเห็นบ่มันออกอยู่ในท้อง นมมันออกอยู่พี่ หัดหลายโพด โอ้ยอีจีจีเพิ่นเนาะ โอ้ยเอ้ยต้นขาแม่ใหญ่กว่ากกเสาอีก
ใหญ่ มันคืออยู่จังซั่นคือสิกินแซ่บ
อืม
โอ้ยกินหมาเพิ่น ไก่ขายบ่หมดก็กิน
หมาบ่ฮู้กินข้าวเอง ไปอะ
อ่อน
กินเลยนะ ขาแป้ง โอ้ไปกินตำส้ม
คนละเนาะ ผักก็โอ้ยจังนี้ ราคาอยู่เด้
มันผัดซ้อนปลอดสารพิษเนาะเดี๋ยว <laughs> แม่งนอนกินเนาะ
แซ่บบ่น้ำยำ
ใครแน่
บ่
มันก็บ่มันกะทิ มันจะออกคาวๆปลานี่ ไปกินปลา กะทิกล่องนี่แหละ
มันต้องให้ปลาดุกก็ให้ปลาคอเนาะ
สิไปเอามากองใส่
สั่นกับปลาทูไปเลย ปลาทูดีกว่าปลาดุกอีก
ไก่ดูดออก
มันอยากสิเฒ่าซ้ำพอมัน หัวล้าน
เห็นเมียเพิ่นขี่รถใส่แว่นบ่ ตอนนี้
ยังบ่ทันเคยเห็น
เป็นจะได้กันอยู่นำยายจ่อยบ่ได้
ไปเดียวกัน
ก็กินจังซี่
เหลือแต่ให้
เออ กินเหล้า
แต่ก็หาได้แต่คนกินเหล้า
พวกเขาเย็ดแขกวันนี้ พี่นะ
ก็พออะ
พอเลย
พอแล้ว
ที่พอสักสิเท่าจำพอมัน
คนเลยนะ
อ่างอึ่งอ่างทางกบ กิ้ว
หมู่นะเราอยู่ที่ บอกว่ายังไม่สั่ง
เออ